ฮัลโหล สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงประเภท Sentinel และ Sentinel ในวันนี้ก็คือ Wyrm สำหรับ blueprint ของเจ้า Wyrm เนี่ยสามารถซื้อได้จาก Market ในตัว Game เลยนะ โดย Wyrm เขาก็จะมาพร้อมกับปืน Laser Rifle ซึ่งเราก็จะต้องใส่ mod ที่เป็นคำสั่งโจมตีให้กับตัวสัตว์เลี้ยงด้วย ถ้าเราใส่แต่อาวุธ แต่ว่าไม่ได้ใส่ mod ที่เป็นคำสั่งโจมตีให้เนี่ย เขาก็จะไม่ช่วยเรายิงนะ สำหรับ mod ใบนี้เราจะได้รับเมื่อเราสร้างเขาเสร็จแล้ว หรือว่าเราซื้อแบบสำเร็จจาก Market มาใช้งานเลย โดยความสามารถของมันเนี่ยก็คือ เมื่อมีมอนอยู่ในระยะรอบตัวเราตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป มันจะปล่อยคลื่นเพื่อผลักมอนออกมาแล้วก็สร้างความเสียหายธาตุ magnetic เล็กน้อย skill นี้ก็จะมี cooldown อยู่ที่ประมาณ 15 วินาทีด้วย ก็จะเป็น skill ที่เน้น CC นั่นแหละทุกคน จะคอยผลักมอนออกให้เราเป็นระยะ อย่าหวังเรื่อง damage เลยเนาะ ส่วน mod ใบนี้เนี่ยเราจะต้องทำ quest กับเซฟารอนซีมาลิสแล้วก็เอาแต้มไปแลกซื้อนะ ส่วนความสามารถของ mod ใบนี้ก็คือ มันจะป้องกันการติด status effect ให้เรา 1 ครั้ง โดยมันก็จะมี cooldown 5 วินาที อย่างแสงเลเซอร์ประตูตรงนี้ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเผลอวิ่งผ่านไป ปกติแล้วเราจะติด magnetic แล้วก็จะโดนดูดค่า Energy ออกไปใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราใส่ mod ใบนี้ไว้ ก็จะป้องกันได้แบบนี้เลย มันจะป้องกันการติดสถานะจากธาตุได้ แต่ว่า damage ที่เราได้รับเนี่ยมันยังโดนอยู่นะ แค่ตัวเราไม่ได้ติดธาตุอะไรเลยแค่นั้นแหละ เมื่อป้องกันได้แล้วมันก็จะติด cooldown ก็จะมีไอคอนให้ดูตรงนี้ โดยรวมแล้วก็จะเป็นน้อง Sentinel สาย support แหละทุกคน มี skill ผลักมอน มี skill ป้องกันการติด status effect ให้เราด้วย ไม่มี skill โจมตีเลย ถึงแม้ skill แรกที่เราเอามาให้ดูเนี่ยจะผลักมอนแล้วก็ทำ damage ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันเบามากๆ เรียกได้ว่าไม่มีเลยก็ได้ ถ้าใครสนใจผู้ช่วยตัวน้อยคนนี้ก็อย่าลืมหาไปใช้งานกันนะ ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามผู้พัฒนาในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
One, two, three, let's go.